สวัสดีค่ะ มีนาเองค่ะ วันนี้มาชวนทำมันฝรั่งทอดกรอบกันค่ะ ใครมีข้าวเหลือที่บ้านนะคะ มันฝรั่งต้มกินไม่หมด เอามาทำเมนูนี้ได้เลยจ้ะ เอามาประยุกต์ใช้แล้วก็ชุบเกล็ดขนมปังทอดอร่อยๆได้เลยค่ะ
ต้มไส้กรอกก่อนนะคะ ให้ไส้กรอกสุกนิดนึงก่อน เสร็จแล้วเอาขึ้นมาพักไว้นะคะ ให้สะเด็ด มันฝรั่งต้มนะคะ 2 หัว เกลือ พริกไทย ข้าวสวย1ทัพพี คลุกทุกอย่างให้เข้ากัน ใช้ข้าวอย่างเดียวได้นะคะ แล้วก็ปรุงรสตามชอบ ไม่ว่าจะเป็นซีอิ๊วนะคะ ใส่เป็น อะไรก็ได้อะบอกเลยอะ สามเกลอกระเทียมอะไรก็ได้ แต่ มีนาเอาข้าวนี้ลูกชายไม่กิน ชิมรสได้เลยค่ะ เราเอาไส้กรอกนะคะ มาห่อชีสครึ่งหนึ่ง เพราะว่าถ้าห่อเต็มอะมันห่อยาก ใครไม่มีชีสไม่ต้องใส่นะคะ เลือกไส้กรอกรสที่เราชอบได้เลยนะ พวกรสอะไรทั้งหลาย รสกะเพรารสเผ็ด รสอะไรพวกนี้ เราก็เอามาห่อข้าว แบบนี้ ถ้าข้าวติดมือนะคะ เอามือจุ่มน้ำ ข้าวสวยบ้านเราธรรมดานี่แหละค่ะ มีนาก็ใช้ข้าวแบบ ข้าวตุรกีธรรมดา ข้าวเหลือข้าวเย็นได้หมดค่ะ แบบนี้ ไข่ไก่1ฟองค่ะ มันเล็กเกิน แป้งสาลีหรือแป้งทอดกรอบนะคะ เกล็ดขนมปังค่ะ เราจะไล่ตั้งแต่คลุก แป้งสาลี หรือแป้งทอดกรอบ คลุกไข่ จุ่มให้ทั่ว ทอดเลยค่ะ ค่อยๆ ไฟกลางหรือไฟแรงก็ได้นะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันเมนูหน้าค่ะ เผื่อไปเจออะไรง่ายๆในอินเทอร์เน็ตแล้วจะมาทำให้ดูจ้า มีอะไรในบ้านจับมาทำให้หมดค่ะ บอกเลยว่าอร่อยมาก มันฝรั่งกับข้าวสวยเนี่ย มามีนาอูนมามีนาอูนสับเหนื่อย Çorba yapayım Uğur'la.
Ben de şimdi ben de şey.
Bak.